อ่าแล้วผมก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox Map Blackhawk Rescue Mission ไฟกันนั่นเองนะครับผมอ่า อ่าซึ่งที่เรากลับมาในวันนี้ก็คือเราจะมาสอนน้องๆมือใหม่นะครับว่า setup set ของวิธีเล่นเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้อัปเดตมาถึง แปดจุดศูนย์ กันแล้วนั่นเองนะครับผมนะหลายๆอย่างเกมนี้มันก็เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ setup ตัวละครแล้วก็วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผมนะสำหรับใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่ได้นะครับผมมาหน้าแรกที่น้องเข้าเกมมาเนี่ยหลังจากที่ได้ทำการเล่นเล่นอันนี้ไปนะครับผม tutorial ของมันนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้น้องๆนะครับผมอ่าเป็นไงดีป่ะดูดีเลยนะหน้านี้นะครับผมก็น้องๆอาจจะงงว่า จี ยู ไอ พวกนี้มันมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ จี ยู ไอ อันแรกนะครับก็คืออัน Play ปุ่ม Play อันนี้มันจะเวลากดเข้ามาแล้วมันอยู่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีโหมดอยู่ให้เลือกอยู่สี่โหมดนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดพิเศษก็คือ custom game นะ อันนี้จะเอาไว้สำหรับเล่นกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆนะครับผมนะ โหมด เอช คิว อันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมามากนะครับ เอช คิว อันนี้มันเป็นการอัพฐานทัพของตัวเองนะ ส่วน Open World เนี่ยก็จะตามชื่อของมันเลยนะครับ ก็คือ Open World นะ Competitive อันนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Player vs Player นะครับผมนะ มันจะมีโหมดอยู่ตอนนี้เป็น สอง วี สอง ห้า วี ห้า แล้วก็เป็น rank ห้า วี ห้า นะครับ อ่า แล้วก็เป็น Mission ตอนนี้ mission จะมีแค่ tutorial อันเดียวนะครับที่เป็น mission นะ อย่างอื่นตอนนี้ยังไม่ยังไม่เพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วส่วนต่อไปก็เป็น custom game อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับมันมี map ให้โหลดนะครับผมนี่เลยนะพี่จะไม่ลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับ custom custom นี้นะครับผมเพราะว่าอธิบายไปน่าจะยาวอยู่น้องๆก็ไม่คงไม่ต้องอะไรเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าถ้าน้องๆอยาก custom game แล้วก็เป็นเซิร์ฟบีของน้องอ่ะก็กดไปที่ custom game นะครับแล้วก็กดไปที่ร้านอันนี้ได้เลยนะกด yes sir ได้เลยนะ แต่ก่อนจะกดน้องๆต้องเชิญเพื่อนเข้ามาในตี้เราก่อนนะ วิธีการเชิญก็ง่ายๆเลยนะครับ อยู่มุมขวานั่นเองนะ มุมขวานี้เลยนะ จริงๆมันจะมันจะเต็มแถบตัวนี้เลยนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรหัสใหม่นะครับ เพื่อนน้อยนะมันเลยแบบว่ามีแค่นี้นะครับ ก็เวลาเพื่อนมัน on มันจะเป็นสีเขียวๆด้านล่างนี่นะครับผมก็กดจดหมายอ่ะมันจะมีจดหมายกดเข้าไปมันก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะอ่าพออินไว้พอเพื่อนเราจอยเข้ามาแล้วเนี่ยตัวละครของเพื่อนจะยืนอยู่ข้างๆเรานะจอยได้สูงสุดในห้องหนึ่งมันห้าคนนะครับตอนหนึ่งรอบนะแล้วก็กด custom game ตรงนี้แล้วก็กดเล่นได้เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าแรกก็คือหน้า play ถ้าที่น้องสังเกตมาเนี่ย มันจะมีอยู่บนมุมขวานะครับ มันจะเป็น exp วงเล็บเลเวลหนึ่งอ่า แล้วก็เงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือมันจะให้ตั้งต้นของน้องมาเลยนะครับผมนะ เวลาน้องเข้าเกมเล่น tutorial เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เงินตรงนี้กับน้องมาเลยนะครับ หน้า loadout หน้านี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เวลาน้องๆจะแต่งตัวหรือว่าจะอัปเกรดจะซื้อปืนต่างๆ จะซื้อชุดอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมาหน้านี้เท่านั้น เรามาเริ่มแต่งตัวในหน้า loadout กันดีกว่านะครับนี่เลยนะ ก็น้องๆ เวลากดเข้ามาในหน้า loadout เนี่ยก็อาจจะเห็นบล็อกหนึ่งอาจจะเป็นสองบล็อกก็ได้นะอย่างนี้ นะครับผมอันนี้ loadout หนึ่ง loadout สองนะมันสามารถเพิ่มได้แล้วก็สามารถ delete หายไปได้นั่นเองนะครับผมอ่าสมมุติว่าพี่มีหน้า loadout หนึ่งพี่อยากให้หน้า loadout วันนี้มาแต่งของอะไรต่างๆเนี่ยก็กดตามนี้ได้เลยนะครับผมนะอย่างแรกพี่จะแต่งปืนก่อนปืนก็คือต้องมากดที่รูปเนี่ยมันจะมีจุดเห็นไหมจุดๆเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปแล้วมันจะมี weapon system อะไรสักอย่างเนี่ยก็กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นไฮไลท์รูปปืนนะครับอันนี้จะเป็นปืนตั้งต้นที่เขาให้เรามาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะไม่มี ซื้อของอะไรต่างๆนะเพราะว่าเป็นรหัสใหม่นั่นเองนะเพิ่งสร้างเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะก็คือเขาจะให้แค่ เอ็ม สิบหก เอ สอง มานะครับ เอ็ม สิบหก เอ สอง มันจะมีของฟรีอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นศูนย์เล็งนะศูนย์เล็งฟรีนะครับตรงนี้กดมาตรงนี้เห็น เอ อาร์ สิบห้า ไหม scope เอ อาร์ สิบห้า ตรงนี้นะครับผมนี่เลยมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับผมให้หาคำว่า เอ อาร์ สิบห้า หรือไม่ก็มาดูตรงนี้มันจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่นะเป็นสีเหลืองๆอันนี้อันนี้จะเป็นเงินนะครับส่วนไอ้ แอล วี แอล อันนี้คือจะเป็นเลเวลนะครับที่มันต้องการข้างล่างนี่ที่เป็นโอนก็คือเราเป็นเจ้าของแล้วนะครับคือเกมเนี่ยมันให้เรามาโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมถ้าน้องๆจะไปซื้ออย่างอื่นมามาติดเพิ่มเนี่ยก็มันจะขึ้นหน้าสีเทาๆแล้วก็มีปุ่มข้างล่างขึ้นมาให้นะครับผมแบบนี้เลยนะอันนี้จะเป็นต้องจ่ายตังราคาต้องการตังหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับเนี่ยมันก็ มันก็จะขึ้นไปหนึ่งเก้าหนึ่งหกแต่ว่าบวกอะไรต่างๆด้วยเนี่ย รวมๆแล้วก็คือสองสองหกหกนั่นเองนะส่วนซองกระสุนซองกระสุนเนี่ยเขาให้เรามาทุกอันเลยนะครับเราสามารถหยิบไปใช้ได้ทุกอันเลยนะครับผมนี่เลยนะแต่ว่าพี่แนะนำเป็นกระสุนยี่สิบนัดอะไรคงคงจะงงว่าอ้าวพี่ครับทำไมพี่ให้กระสุนยี่สิบนัดกับผมมาเพราะว่ามันมันมีคำว่าช่องเก็บของด้วยนะครับผมช่องเก็บของเนี่ยเวลาเราใส่กระสุนเนี่ยอันอย่างเช่นถ้าเป็นกระสุนแบบนี้ก็อาจจะใช้สัก สามถึงสี่ แม็กหรืออะไรประมาณนี้นะครับพี่แนะนำว่าเป็นอันนี้ดีกว่าเวลาจัดของเนี่ยมันจะง่ายกว่าไม่ก็น้องๆก็อาจจะต้องไปดูว่าตัวปืนเนี่ยมันใช้อะไรมันมีแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าน้องๆเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำใช้เป็นกระสุนคูณยี่สิบแม็กไปก่อนนะครับอ่าส่วนอย่างอื่นน้องๆก็ไม่ต้องไปแต่งมากนะครับเพราะว่ามันเลเวลเลเวลหนึ่งอยู่มันยังแต่งอะไรไม่เยอะนะครับผมอันนี้นะอันนี้เราก็กด back back เพื่อทำการกลับมาสู่หน้านี้นะครับพอกลับมาสู่หน้านี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้น้องๆก็ลองเลื่อนดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนี่เลยอย่างเช่น ถ้าเราเลื่อนดูอันนี้มันก็จะเป็นอาวุธปืนพกนะครับอันนี้เขาก็จะให้ปืนพกอันนี้เรามา ซึ่งมันยังไม่มีของฟรีนะครับผมมันยังไม่แจกของฟรีนะครับนอกจากเป็นอะไรพวกนี้นะ magazine เขาจะให้ฟรีหมดทุกอันอยู่แล้วนะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นมีดนะครับมีดเขาก็จะให้มีดเล่มนี้กับเรามานะอ่ แต่อย่างอื่นเขาก็ไม่ได้แถมมาให้นะครับนอกจากมีด game pass นะถึงจะถึงจะแถมมาให้นะครับผมนะส่วนต่อไปก็จะเป็นการแต่งตัวละครแล้วนะครับแต่งตัวละครเนี่ยมันจะต้องเสียตังค์นิดนึงนะแต่ว่าเป็นตังค์ใน game นะไม่ใช่ Robux โอเคกดเข้าไปนะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้ก็น้องๆอย่าเพิ่งสนใจน้องๆหันมาดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเห็นคำว่า head นี่ไหม head ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไป head ปุ๊บ นี่พอมันกดเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆก็เลือกไปที่หมวกเราน้องๆจะเห็นหมวกเราใช่ไหมเป็นจุดๆอ่ะเห็นป่ะ น่าน่าจะเห็นนะอ่ามันจะประมาณนี้นะครับให้น้องๆหาคำว่า Night Vision นะครับผมนี่เลยมันจะมันจะอยู่ด้านหน้าเรามันจะอยู่ตรงลูกตาเรานะครับอยู่ข้างบนนะ เนี่ยมันจะเขียนว่า Night Vision เลยนะครับ Night Vision อย่างนี้เลยนะ นี่เป็นปุ่มอย่างนี้เลยนะ Night Vision นะครับนี่เลยนะจะอยู่บนคิ้วเรานะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะปุ๊บพอกดไปแล้วเนี่ย มันจะมีเมนูด้านซ้ายขึ้นมาให้เรานะครับเมนูด้านซ้ายตรงนี้ มันจะเป็นของฟรีที่เราสามารถรับได้นะอ่าพอเรากดติดตั้งตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างบนหัวเราจะเป็นจะมีคำว่า Night Vision อีกแล้ว นะครับก็กดเข้าไป Night Vision อันนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นของฟรีให้เราอีกแล้วนะครับเป็นเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่เลยสีดำๆอันนี้เลยน้องๆก็ต้องดูอ่ะนะ เงินศูนย์เลเวลศูนย์ owner ไอ own อันนี้ก็คือได้เป็นเจ้าของแล้วนะก็กดเข้าไป นะครับครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะขึ้น อันนี้มาให้เราแล้วเราก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาตัวที่มันเป็น Night Vision จริงๆนะครับแบบนี้แต่ว่าถ้าน้องเป็นแบบนี้อันนี้คือไม่ถูกนะอันนี้คือ อันนี้คือน้องๆไม่มี Night Vision ให้ให้ของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือ เวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็เป็นหน้าเปล่าๆนะไม่ใช่กล้องมองกลางคืนนะครับผมนะ นี่เลยต้องกดให้มันมีอุปกรณ์อะไรมาไม่รู้อ่ะบังลูกตาเราเห็นไหม น้องๆเห็นไหมอันนี้อันนี้คือไม่มีนะพอกดปุ๊บมันจะมีลูกตาบังเอ้ยมันจะมีของบังลูกตาเราแบบนี้นะครับผมนะอ่า เท่านี้ก็คือเราจะได้ Night Vision ฟรีแล้วนะครับผมนะอ่า แล้วเราก็กด back กด back ออกมานะครับให้มันอยู่ในหน้านี้ นะครับถ้ากด back อีกทีหนึ่งมันจะอยู่หน้านี้ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับก็กดเข้าไปให้มันอยู่ในหน้านี้นะครับผมนะ นี่เลยหน้านี้เลยนะแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า backpack นะครับ backpack นี่เลยนะ backpack ก็จะอยู่ข้างๆหัวนี่นะ ใครที่หาไม่เจอก็ลองเลื่อนดูคำว่า backpack แล้วกันนะครับผมนะปึ๊บนี่กดเข้ามาพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆก็ไม่เห็นอะไรหรอกจนกว่าน้องๆจะจะจะดูด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับผมก็กดเข้าไปสักอันหนึ่งนี่เลยนะมันจะอยู่ด้านหลังเรานะครับ backpack backpack อันนี้มันเสียเงินนะครับแต่ว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับมือใหม่ที่แนะนำเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดเลยนะอ่ามันจะใส่สล็อตได้มากที่สุดนะครับน้องๆอาจจะงงว่าพี่ครับมันดูสล็อตยังไงก็คือถ้าน้องๆกดมาสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีบอกอยู่ว่ามันจะใส่ได้เท่าไหร่อันนี้คือ สามสิบหก สล็อตนะครับผมก็คือถ้าเราซื้ออันนี้ไปแล้ว อันนี้ก็จะเพิ่มมา ยี่สิบสี่ ช่องนะ ส่วนอันนี้ก็จะเพิ่มมา ห้าสิบหก ช่องกันเลยทีเดียวนะ แต่เป็นกระเป๋าที่ใหญ่ที่สุด พี่แนะนำว่าเราซื้อกระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดไปเลยนะครับ มันจะคุ้มค่ามากๆเลยนะ ก็คือกระเป๋าที่มันมีสล็อต ห้าสิบหก สล็อตนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ทำการกด buy ได้เลยนะครับ กด buy ปุ๊บ อ่าที่เท่านี้เราก็จะเป็นเจ้าของกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วแล้วเราก็กด back ออกมาหนึ่งที ส่วนของเพิ่มเติมอย่างเช่นเกราะอะไรอย่างเงี้ยนี่นะครับ อย่างเช่นเกราะอะไรพวกนี้คือตอนนี้น้องๆที่ไม่แนะนำให้ซื้อเกราะพวกนี้นะครับผมนะก็ข้ามเกราะพวกนี้ไปก่อน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าจะซื้อได้นะครับ ก็คือ belt ก็คือเข็มขัดนั่นเองนะครับเข็มขัดพวกนี้เอาไว้ใส่ระเบิดนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะซื้อระเบิดมาใส่ก็สามารถกด buy ได้เลยนะครับนะแต่ตอนนี้พี่ไม่ขออนุญาตไม่ซื้อเข็มขัดนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วพี่ไม่ได้ใช้ระเบิดนะครับผมนะส่วนใครจะใช้ระเบิดก็ซื้อมาได้นะครับอ่ะอันต่อไปก็จะเป็น store อันนี้จะเป็นหน้าร้านค้านะครับผมหน้าร้านค้าอันนี้จะเป็นเครดิตก็คือเงินของเรานั่นเองนะเวลากดซื้อไปมันก็จะเป็นซื้อแล้วก็เพิ่มเงินตรงนี้นะอ่าอันนี้จะเป็นเลเวลนะครับอันนี้เป็น game pass ต่างๆตรงนี้เลยนะโอเคเนาะ option อันนี้จะเป็นการปรับพวกเอ่อกราฟิกเสียงหรือการตั้งค่าต่างๆนะครับสำหรับ option ตรงนี้ ซึ่งน้องๆก็สามารถมาปรับได้นะอย่างอย่างเช่น music เนี่ยพี่ไม่ชอบพี่ก็ปรับลดไป อย่างเช่นเอฟเฟกพี่ก็ไม่ชอบมากก็ปรับลดไป vehicle ก็ไม่ชอบมากปรับลดไป อันนี้ voice chat อันนี้สำหรับเอาไว้คุยกันก็ปรับสูงก็ได้ส่วนอันนี้เป็น action ยิงปืนอะไรงี้ก็ปรับต่ำก็ได้นะ อันนี้เป็นเสียง world เสียงผู้เล่นเสียงน้ำเสียงอะไรพวกนี้ก็ปรับต่ำลงมาก็ได้เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างดังนะครับไม่แนะนำให้น้องปรับสุดนะถ้าน้องปรับสุดเนี่ยน้องๆจะคุย voice chat ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับสำหรับคนที่มี voice chat นะโอเคส่วนอันนี้จะเป็นกราฟิกตามชื่อเลยนะกราฟิกนะ render high อะไรพวกนี้ก็ก็ปรับกันไปได้เลยนะอ่าปรับปรับได้เลยนะ อันนี้ก็คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้กดค้างกดอะไรยังไงก็สามารถกดได้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ กดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดก็ตามชื่อนะครับ ปรับปุ่มนั่นเองนะกดปรับปุ่มคีย์บอร์ดว่าอยากได้เป็นปุ่มไหนอะไรยังไงก็สามารถปรับปรับได้เลยนะแล้วหน้า option ก็มีประมาณนี้มาเป็นหน้าตั้งค่าซะส่วนใหญ่นะครับผมนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเข้าไปเล่นโหมด Open World แล้วกันนะ โอเคมา ก็ถ้าสมมติว่าเราเชิญเพื่อนมาแล้วเนี่ยนะครับให้เรากดที่คำว่า Custom Game นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟหลักก็เวลาก็ก็กดตรงนี้แล้วก็กด Quick Play ได้เลยนะอ่าส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ B นะครับกดตามนี้ได้เลยนะกดไปที่คำว่า Custom Game นะครับผมไปอันที่สี่ไอที่คำว่า Map นะครับ ไปโหลดอันนี้มานะครับ โอ ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับตอนถ้ามันขึ้นหน้านี้แปลว่าเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจละเราก็กด launch ก็คือเล่นได้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ นี่เลยมันจะมันก็จะแบบว่า Are you sure อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็กดเลยนะฮะเพราะว่าเราชัวร์แน่นอนเพราะว่าเราจะเล่นกันเท่านี้นั่นเองนะไปกดปุ๊บอ่าพอโหลด map มาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะ ก็ให้น้องๆทำการกดไปที่จุดสี่เหลี่ยมเห็นปะจุดสี่เหลี่ยมนะครับผมนะอ่า จุดสี่เหลี่ยมอันนี้อันนี้อ่านี่กดเข้าไปปุ๊บ ชิงเรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะเกิดนะครับผมนี่เลยอ่ามันจะเกิดแบบนี้เลยนะเดี๋ยวพี่จะบอกขั้นตอนวิธีการใช้งานพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คืออย่างแรกถ้าน้องๆอยากจะใช้ Night Vision นะครับให้น้องๆทำการกดตัว N หนึ่งครั้งไม่ต้องกดค้างนะครับกดตัว N หนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะให้มันก็จะใส่ Night Vision ให้เราแบบนี้เลยนะอันนี้จะเป็น Night Vision ที่เหมาะสำหรับ First Person นะครับผมนี่เลยนะอ่ามันจะเป็นมันจะเหมาะกับ First Person นะครับ game ตัว game มันจะให้น้องๆเล่นเป็นแบบว่าโหมดนะโหมด First Person นะครับอ่ามันจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเป็นโหมด Third Person เท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็รองรับโหมด Third Person นะครับผมนะอ่าอย่างนี้เลยนะโอเคเนาะ เวลาจะกดเปิดเป็นปิด Night Vision น้องๆก็กด N อีกครั้งหนึ่งมันก็จะปิดให้ วิธีการใช้ยาวิธีการเข้าทีม แล้วก็วิธีการใช้งานคู่มือต่างๆอ่าก็คือเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการใช้ใช้ทีมก่อนละกันนะครับ ก็คือรูปธงอันนี้นะเป็น squad นะครับให้น้องๆทำการกด Tab ค้างนะครับผมนี่เลยกด Tab ค้างสำหรับ computer ส่วนในมือถือมันจะมีรูปกลมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปกลมๆนะฮะเป็นรูปกลมๆน้องๆก็หารูปกลมๆแล้วก็ที่มันมีสามด้านอ่ะนะครับผมสามด้านอย่างนี้แบบนี้ขึ้นมา แต่ว่าอาจจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับ อาจจะเป็นแค่สีสีนะครับผมนะอ่าพอเรากดขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บนะถ้าเราไปที่คำว่าธงนะครับผมนะอ่าแล้วทีนี้มันจะมีเมนูอีกสามอันก็คือ Public Squad Create Squad แล้วก็ Squad Invite พี่แนะนำว่าให้น้องๆกดไปที่คำว่า Squad Invite นะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยในหน้านี้มันจะไม่มีอะไรนะครับผมน้องๆจะต้องไปสร้างก่อนคือให้คนสร้างเพียงแค่คนเดียวพอนะครับไม่งั้นเนี่ยน้องๆจะหากันไม่เจอนะโอเคเนาะหรือไม่ก็เอาง่ายๆสุดเลยไป Public Squad นะครับแล้วก็กดเลือกสักสีหนึ่งไปบอกเพื่อนว่าอยากได้สีอะไรก็กดเข้าไปนะครับอย่างอย่างเช่นพี่อยากได้สีเขียวก็กดเข้าไปเลยนะครับเป็นสีเขียวสำหรับเซิร์ฟ B ก็มันไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ Public เนี่ยมันจะมันจะมั่วๆนิดนึง ถ้าเป็นเซิร์ฟ B ก็กดไปที่ Squad Invite แล้วก็ Public Squad เลือกสีเขียวก็ได้นะ สีสีเขียวมองง่ายที่สุดนะแค่นั้นเลยนะ ก็คือเราก็จะเห็นปาร์ตี้ของเพื่อนเราแล้วนะ อยาก create squad เป็นของตัวเอง น้องก็เลือกไปที่คำว่า create squad แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ตอนนี้น้องได้เป็น create squad เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องเป็นหัวตี้เรียบร้อย น้องกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ที่มันเป็นสีขาวเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนนะครับผมนะ ถ้ามันมีเพื่อนมันจะให้เลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้คนไหน แล้วก็กดเข้าไปที่เพื่อนคนนั้นปุ๊บพอกดเข้าไปแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยที่เราเชิญไปเมื่อกี้นะครับ ให้ให้กด Tab ไปที่ธงแล้วก็ไปที่ Squad Invite นะครับ มันก็จะเจอชื่อเราที่เชิญเพื่อนไปนะครับ ก็ให้เพื่อนกดรับมา ทีนี้มันก็จะอยู่ใน squad เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะโอเค อย่างต่อไปก็คือรูปมือนั่นเองนะ รูปมือที่อยู่ด้านขวา ตรงข้ามกับรูป squad พอกดเข้าไปรูปมือเนี่ย ตรงเนี้ยน้องๆหลายๆคนอาจจะงงเท่างงนะครับ มันจะมีซ้ายกับขวานะครับ อันที่ซ้ายเนี่ยมันจะเป็นท่าทางของตัวละครนะอ่าเวลาพี่กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีท่าทางต่างๆมากมาย อันนี้เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เสียเวลามากนะ ถ้าพี่รีวิวทุกอันนี้ก็น่าน่าจะน่าจะนานอยู่นะครับ อ่า พี่จะรีวิวเป็นพวกอันนี้แล้วกันนะ อ่ะ อย่างเช่น พี่จะทำพี่จะเอาเป็นอันนี้ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรูปมืออิโมจินะครับ นี่เลย เราจะไม่สามารถขยับได้นะครับ แต่ว่าเราจะสามารถใส่ใน vision เพื่อทำการดูได้นั่นเองนะครับผมนะ อ่า แล้วก็วิธีการที่จะทำให้มันหายนะครับ ก็คือกด tab ค้างไปที่รูปมือไปที่ emote แล้วก็เลือกอันเดิมนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการกลับสู่หน้าปกติ ส่วนอันต่อไปจะเป็นจะเป็นส่วนของพวกอุปกรณ์ในตัวเรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้พี่มีหมวกนะ หมวกอันนี้ก็จะเป็น night vision อย่างเดียว เวลาเรากดเข้าไป มันจะมีขึ้นก็สามารถกดได้นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการรักษาพยาบาลนะครับ ก็คือเรากด tab ค้างมาด้านล่างสุดนะครับ อันนี้เลยนะ กดเข้าไปมันจะมีสามเมนูให้น้องเลือก แนะนำให้กดใช้ทางด้านของ listening ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยกดที่คำว่า bandage ที่อยู่ฝั่งขวานะครับผมอ่ะน้องๆอาจจะไม่เห็นภาพว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ มันจะมีรายละเอียดบอกตรงกลางอยู่นะครับผมว่า listening เนี่ย restore ห้าเลือด use before using อ่ะ bandage นะครับ ก็คือมันต้องใช้ร่วมกับ bandage นั่นเองนะ แต่ว่า bandage อันนี้ก็จะเป็น restore เลือด สิบ แต่ว่าถ้าน้องใช้ listening ก่อนเนี่ย มันก็จะเพิ่มเลือดให้น้อง ยี่สิบห้า เลยนะครับผมอ่ามันจะเป็นการเพิ่มเลือดแบบ สอง เท่าเลยนะครับหลังจากแบบเพิ่มเลือด สิบ แต่เป็น ยี่สิบห้า เลยนะ ถือว่าโหดมากเลยนะครับ มันคือดีอ่ะ ใช้ สอง อันแล้วนี่เลือดแบบว่าขึ้นมาเกือบเต็มเลยนะ คนดูนะ โอเคไป อย่างต่อไปก็คือจะเป็นทางด้านของการ set up วิธีการใช้วิธีการเอาของใช้ของนะครับผมนะนะครับซื้อระเบิดซื้ออะไรพวกนี้นะครับผมนะ อย่างแรกน้องๆก็ต้องกดไปดูที่กระเป๋าตัวเองก่อน กระเป๋าที่ตัวเองมีก็คือต้องกด G นะครับกด G อันนี้จะเป็นของนะครับ มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ตัวอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเขาให้กระสุนเรามา สอง สี่ หก แปด แปดสิบ นัดสำหรับปืนกลส่วนอีก สามสิบ นัดสำหรับปืนพกนะครับ อันนี้คือของที่เขาให้มาเริ่มต้นเลยนะ โอเคเนาะ ส่วนอันนี้เป็น backpack ของเรานะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบหก ช่องนะ วิธีการซื้อของซื้อกระสุนอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้น้องๆจะเกิดตรงนี้นะครับ มันจะเห็นอันนี้ปะนี่นี่อันนี้เนี่ย armory นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะอ่าพอน้องๆกดเข้ามาแล้วเนี่ย วิธีการกดก็คืออันแรกเนี่ยมันจะเป็นกระสุนที่เราใช้นะครับ กระสุนไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนพก ปืนกลนะครับ มันจะเป็นกระสุนที่เราใช้นะครับสำหรับอันแรกนะ อย่างนี้เลยนี่นะ ส่วนอันที่สองเนี่ยมันจะเป็นกระสุนที่เพื่อนเราใช้นะครับผมนะ มันก็จะขึ้นมาในนี้นะครับ นี่อ่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม มันจะเป็นกระสุน ที่เพื่อนเพื่อนเราใช้นะครับ ส่วนอันต่อไปอันนี้จะเป็นยานะครับผมนะ ยานี่เลยจะฟรีอยู่ สอง อันก็คือ Disney กับ Bandage นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์อย่างเช่น เข็มทิศ ระเบิดระเบิดควัน flash flare อะไรต่างๆนะก็จะอยู่ในนี้ แต่ว่ามันจะเสียตังค์ทุกอันนะครับสำหรับพวกนี้ยกเว้นเข็มทิศนั่นเองนะครับผมที่จะไม่เสียตังค์เนาะโอเค จะเซ็ตกระสุนเต็มเลยก็ได้นะ แต่ว่าพี่แนะนำว่าให้ มียาเก็บไว้บ้างก็ได้นะครับผมนะอ่า นี่เอาดิสนิ่งไปเยอะๆเลยก็ได้นะ จริงๆ ใช้แต่กระสุนปืนกลก็ได้นะครับผมนะ กระสุนปืนกลประมาณห้าคูณห้ายังได้เลยนะครับ แค่กระสุนปืนกลห้าคูณห้าช่องอ่ะ ก็เพียงพอต่อภารกิจหนึ่งแล้วนะ นอกจากน้องจะยืดยืดเยื้อนะครับผมมาถึงจะนานเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นดิสนิ่งก็กดไป นะครับ ใช้มันเยอะๆเลยนะครับ อันนี้เวลาน้องบาดเจ็บมันจะต้องใช้เยอะมาก อันนี้พี่ก็กดรัวๆเลยนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับผมนะ โอเค แค่นี้เองแล้วก็กด G เวลาเราจะใช้ยาแล้วก็มาที่เดิมนะครับ กด bandaging ก่อนแล้วค่อยกด bandage นะครับพอพันยา bandaging เสร็จปุ๊บ กด bandage ต่อเลยนะครับ อ่า มันจะเป็นมันจะเป็นการ combo กันนะครับ แล้วเลือดน้องจะเพิ่มขึ้นสองเท่านั่นเองเนาะ โอเค อย่างต่อไปเนี่ย เมื่อน้องเดินออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มือใหม่พี่แนะนำน้องๆซื้อรถสักคันหนึ่งก่อน อ่า เดินมาให้มันเดินมาออกมาตรงเนี้ย เดินมามันจะมีฐานตรงนี้อยู่นะครับ เนี่ย re request vehicle อันนี้มันถามว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็กด confirm ไปนะ มันจะขึ้นหน้าเมนูให้เราเลือกรถสักคันหนึ่งนะครับ น้องๆคนไหนที่มี game pass ก็กดเลือกรถที่มันเป็น game pass นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีรถที่เป็น game pass ให้หารถที่ถูกที่สุดมันจะมีบอกอยู่นะครับ ก็คือตรงสีเหลืองๆตรงนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นเงิน ส่วนไอ้ข้างบนนี้มันเขียนว่าเลเวล ตรงนี้จะเป็นเลเวลที่ต้องการให้น้องๆหารถที่ถูกที่สุดในเกม ตอนนี้ที่มีก็คือสี่คูณสี่นะครับผมนะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็กดเข้าไปออเดอร์หนึ่งครั้งนะครับ มันจะให้น้องๆเนี่ยทำการแต่งรถนะครับ ว่าอยากได้รถแบบไหน ก็เลือกไปเลยว่าอยากได้แบบไหน อยากได้แบบทะเลทราย อยากได้แบบว่าเป็นรถคันสีเขียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะส่วนนั้นต่อไปจะเป็น light light นี้จะเสียตังค์นะครับ ดูได้ไงว่าเสียตังค์ก็คือตรงนี้มันจะบอกอยู่ว่า S หนึ่งพัน ก็คือถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเสียตังค์หนึ่งพัน นั่นเองนะ แต่จริงๆน้องๆไม่ต้องกดเสียตังค์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าน้องๆเล่นไปสักพักหนึ่งมันสามารถอัปเกรดได้นะ อ่า อย่างนี้แล้วก็เราก็กดเลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ confirm เรียบร้อยนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็ได้รถรถมาแล้วนะครับผมนะ คันหนึ่งนะตรงนี้เราสามารถกด edit ได้นะครับ ถ้าน้องๆตังเหลือ แต่ว่าตอนนี้ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็เราก็กด request อ่า พอกด request มาแล้วเนี่ยน้องๆก็ไปนั่งรถแล้วก็ทำภารกิจได้เลยนะครับผมนะ อ่านี่อย่างเช่นนี่กด F เพื่อทำการขับ อ่า ก็คือขับตัวเนี้ยน้องๆกดเดินหน้าแล้วก็ไปได้เลยนะครับผมนี่เลยนะ ง่ายไหมสะดวกด้วยนะครับนี่เลยนะ อ่า มันมีฟังก์ชันอยู่นะครับน้องๆกด tab ค้างเห็นปะเห็นอะไรปะเห็นคำว่า vehicle ปะ vehicle นะครับ อันนี้มันจะเป็นหน้าตา หลายๆอย่างเลยนะครับผมนะ มีประตูแต่ว่าประตูตอนนี้เราไม่มี มีเบรกมือ มีเปิดไฟ นะครับผมนะอ่ามีไฟเลี้ยว นี่นะครับมีไฟเลี้ยวนี่อ่ามีเปิดไฟนะครับ ดับเครื่อง อ่าเปิดเครื่อง ดึงคันเร่ง ไม่ดึงคันเร่งอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมี มันก็จะมีบอกนะส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ปล่อยปล่อยไปแล้วก็กด M เป็นการเปิดแผนที่นะครับกด M นะ อ่ากด M เป็นการเปิดแผนที่นะ ไอ้จุดธงสีแดงๆก็คือจุดที่ศัตรูมันอยู่นะครับผมนะอย่างเช่นอันนี้ ศัตรูอยู่ตรงนี้มันก็จะมีแผนที่ให้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่มันไม่ได้อยู่ในแผนที่นะ น้องๆก็ไปเผชิญโชคกันเอาเองแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ อ่าแต่ศัตรูมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ มันจะสุ่มๆเอา แล้วแต่ว่าดวงน้องจะดีหรือไม่ดีนะฮะเท่านั้นเองนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมอนนะอ่าแล้วก็สามารถไปฆ่ามอนแบบปะปายได้นะครับผม มอนพวกนี้มันเห็นเราได้มันได้ยินเราได้นะครับน้องๆก็ระวังด้วยนะเราเดินใกล้ๆนี่คือแม่งรู้เลยนะครับ มันเดินมาดูเพื่อนได้ด้วยนะน้องๆระวังด้วยนะอย่างเช่นถ้าพี่ยิงตัวนี้มอนอีกตัวหนึ่งก็จะรู้ทันทีว่ามันเราโดนยิงนะครับ ฟังจากเสียงก็ได้นะ เห็นปะ เนี่ยมอนมันก็เล็งมาทางเราแล้วมันก็เล็งมาทางเสียงเห็นปะ ทางทางที่เราไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ โอ้ยตอนนี้มอนมันรู้แล้วนะครับว่ามันมีคนมา มอนมอนมันก็จะหลบเลยนะครับผมนะอ่าเป็นไงฉลาดปะ มอนฉลาดนะครับตอนนี้โอ้ยมันเห็นเราแล้วแล้วมันก็ยิงมานะครับผมนะ แล้วเราก็ยิงสวนมันไปนะครับ นี่ อ๋อยิงติดไอ้สัตว์ยิงติดรถ อ่าวิธีการปรับโหมดของปืนนะครับก็คือกด V นะครับ อ่าไปนี้แล้วก็กดไป เดินหน้าต่อเลย นี่มันก็ยิงสวนเรามาเป็นจังหวะจังหวะนะครับอ่าน้องๆต้องระวังด้วยนะครับถ้าน้องๆขับรถชนเนี่ย รถมันมีโอกาสที่จะระเบิดสูงนะครับผมน้องๆต้องระวังด้วยนะ ต้องระวังอย่างมากๆเลยนะครับก็คือตกหรืออะไรเงี้ยก็จะพังได้นะครับกระแทกอะไรแรงๆก็สามารถระเบิดได้นะครับ นี่น้องๆเห็นไหมคือพี่เข้าเขตเมืองแล้วเข้าเขต quest นะครับ Objective มันก็คือให้ค่า บี พี แล้วก็ไประเบิด นะครับผมนะอ่านี่เลยนะเป็น quest quest มันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับให้น้องๆติดตาม quest แล้วก็ทำนะ น้องๆจะได้เลเวลด้วยนะแล้วก็จะได้เงินด้วยนะครับผมนะอ่าพยายามอย่าชนนะครับพยายามอย่าเอารถชนนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะระเบิดแล้วอาจจะเสียตังค์ซ่อมรถได้นะครับเฮ้ยตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนเราก็ทำการกด N นะครับเพื่อทำการเปิด Night Vision นะแล้วก็ยิงมัน นะครับผม นี่เรียบร้อย แล้วรถกูไปไหนแล้ววะ <laughs> รถหายอ่า reload กระสุนเลยอ่าหลังจากนั้นแล้วก็เข้าไปแผ่นนะครับแผ่นระเบิด นี่กดกด F เพื่อทำการแผ่นระเบิดอ่าแล้วเราก็วิ่งออกมา ชับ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  กดวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง แล้วมันก็จะระเบิดนะครับผมในอีกประมาณห้าวินาทีนี่เรียบร้อยระเบิดแล้ว Objective ก็จะเสร็จไปอันหนึ่งแล้วนะครับผมนะอ่าแค่นั้นเองนะครับก็ง่ายๆนะ game ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ว่าก็เล่นสนุกมากเลยนะยิ่งเล่นกับคนอื่นก็ยิ่งสนุกนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือมาสอนมือใหม่เล่นนะตรงนี้ตรงนี้อ่าวิ่งมาที่เสกรถนะครับแล้วเราก็ทำการ confirm แล้วเราก็ทำการ repair มา repair ใช้เงินสิบทีนี้แล้วเราก็สามารถเล่นได้ต่อแล้วนะครับแค่นี้จริงๆอันนี้สำหรับมือใหม่นะอาจจะนานเป็นนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละพี่จะอธิบายให้มือใหม่เข้าใจนะครับส่วนถ้าน้องๆไม่เข้าใจก็สามารถบอกพี่ได้นะคือตัว game มันเป็น แปดจุดศูนย์ แล้วนะครับคือมันจะไม่เหมือน เจ็ดจุดเก้า หรืออะไรอันอย่างนี้แล้วนะครับมอนมันจะแบบว่าโหดกว่าเดิมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันกับคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายเออวันทยาหัต ไปแล้วจ้า